I'm a monster.
ครับผมก็กราบ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆคนแล้วกันนะครับผม
I'll give them a monster.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena FREEFIRE อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เดี๋ยว ก็พี่จะเอาปืนสกาไททันที่
They think I'm a monster. I'll give them
จี เอ็ม เนี่ยใจดีนะครับผมเอามาให้คนเนี่ยได้เอาไปเล่นได้เอาไปเล่นแบบฟรีๆกัน ไม่ต้องแบบไปสุ่มไม่เสียตังค์นะ
Okay.
ก็ไปทำกิจกรรมนะทุกคนก็ไปรับเหรียญหนึ่งเหรียญแล้วก็ไปแลก แล้วแต่เราจะแลกปืนไหนนะ แต่ผมก็นี่แหละแลกเอาเป็นสกามา เอามาทดสอบให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันจะแรงเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า หรือว่า จี เอ็ม เขาอาจจะปรับลงหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะเออเดี๋ยวก็ไปลองเล่นดูนะครับ มาครับผมเกมแรก ผมอาจจะพูดได้ไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวอ่ะมันแบบมันเปลี่ยนฤดูไงทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยครับผมแต่ผมนี่น่าน่าจะไม่ต้องดูแลแล้วเพราะว่าเป็นแล้วนะครับผมอาการเจ็บคอ แต่ก็นั่นแหละยังทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอยู่นะครับไปเกมแรกเดี๋ยวเราจะซื้อเป็นปืนลูดก่อนละกันเนาะยังซื้อสกาไม่ได้ อยู่ไหนกันจ้านี่เอาหัวไปกินก่อนเออ เออ ยิงง่ายโพด เออ อีกตัวหนึ่งโอ้พูดตะคอกไม่ได้ด้วยประเด็น เจ็บคอ โอเคโอ้ยมันทรมานมากเลยทุกคนมันมันพูดตะคอกไม่ได้อะ <laughs> ผมพยายามที่จะ entertain ให้ทุกคนได้แบบได้ดูแบบเต็มอิ่มนะแต่แบบมันทำไม่ได้อะโอเคได้สกาละผมจะอัพเป็นเวลสองเลยแล้วกันเนาะนี่เดี๋ยวให้ดูสกาเอาจริงมันก็สวยอยู่นะครับทุกคนแต่เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันจะแรงเหมือนแต่ก่อนว่าก็มันก็รัวอยู่นะเนี่ยใช้ได้อยู่โอเครัวอยู่ครับไปผมอาจจะพูดได้ไม่ค่อยชัดนะทุกคนเอออันนี้บอกถึงผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามาดูช่องผมนะอันนี้อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับที่พูดไม่ค่อยชัดแล้วก็ไม่ค่อย entertain เท่าไหร่เพราะว่าเจ็บคอแต่ก็ไม่เป็นไรมาเอาเอาอีกเล่นๆเออโอ้โหเว้ยดีขึ้นหัวดีจริงเลยตัวหนึ่งตัวหนึ่งซ้ำหัวไม่ได้ด้วยซ้ำตัวไปก่อนโอ้โหแต่ถือว่าปืนเขาดีดแรงอยู่นะทุกคนใช้ได้เลยครับใช้ได้ใช้ได้ คลิปมันดูเงียบเหงาไหมถามจริง มันดูแบบมันดูแบบเงียบไงไม่รู้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน พยายามดูไปเนาะ เดี๋ยวรอพี่หายก่อนเดี๋ยวพี่จะ ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแบบ สนุกมากกว่านี้นะครับแต่อันนี้ก็ พี่กลัว เอฟ ซี เหงาไงก็เลยแบบ นี่แหละมาทำคลิปแบบเป็นไข้เป็นไข้เลยนะครับให้ทุกคนได้ดูเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะจ๊ะ โอเคมา เกมนี้พี่ซื้อสกามาอีกกระบอกหนึ่งนะครับ อ่ะเป็นเวลหนึ่งแล้วกัน โอ้โห เอามาหัวหนึ่ง โดนตัวก็รัวอยู่นะ ถือว่าใช้ได้ ตัวนึง โอ้โหโดนหัวเม็ดเดียวเอง ขอซ้ำก่อน ใช้ได้ใช้ได้ นี่ตัวนึง มันก็มันก็รัวทุกคนเนาะ มันก็เป็นสกาไททันแบบสมัยแต่ก่อนที่เขาเล่นที่เขาใช้กันนั่นแหละ แต่ก็คือแบบ จี เอ็ม เขาใจดีเอามาแจกให้ ทำกิจกรรมแล้วก็เอาเหรียญไปแลกนะทุกคนเออก็นั่นแหละ อยากได้ก็ทำกิจกรรมเอานะครับ มันไม่มากนะทุกคนก็แค่เล่น โหมดอะไรก็ได้ให้ได้แบบ สามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีหกสิบนาทีอย่างเงี้ย แล้วก็เอาเหรียญไปแลกนะครับ มันจะมีพวกเอ่อสกา ลูกซองอีโวสีแดงนะครับ สีเขียวสีอะไรมีหมด แล้วก็จะเป็น เอ็ม โฟร์ เอาหัวไปกินก่อนหนู ไอ้นูไอ้นู
ไปตรงนั้น
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง นี่ไง นี่ไง เอาหัวไปกิน สวัสดีจ้า เออยืนนิ่งเลย ขอซ้ำแล้วกันนะ โอเค คลิปนี้มันอาจจะดูแบบจืดจางนะทุกคนมันอาจจะแบบอาจจะดูแบบเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่เฉยๆนะ เพราะว่า นั่นแหละมันก็มันอยู่แต่คนคนพูดมันไม่มันกันทุกคนมันเจ็บคอ โอเค ก็ สิบสี่คิวนะครับผม damage สี่พัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม แต่ถือว่า ปืนสกาเนี่ย มันก็มันก็เหมือนแต่ก่อนนะทุกคนมันก็เล่นแบบปกตินะครับ มันก็รัวบ้างไม่รัวบ้างนะครับโดนหัวบ้างไม่โดนหัวบ้างนะ แต่แบบแต่แบบโดยรวมแล้วผมว่ามันมันก็รัวนะครับรัวเหมือนแต่ก่อนเลยนะ แต่ก่อนที่เขาใช้กันมันก็รัวนะครับ แล้วก็การดีดของสถานะของปืนเนี่ย มันบวกอัตราการยิงอ่ะสองนะครับเวลาเรายิงอย่างเงี้ยเวลาเราจะดึงหัวขึ้นอย่างเงี้ยมันก็สามารถดึงได้ง่ายขึ้นนะไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องแบบดึงลูกศรมันขึ้นแรงก็มันก็ขึ้นแล้วครับทุกคนมันก็ขึ้นหัวแล้ว